บ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ แค่การปลูกหญ้าก็สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้
แต่มาแรงตอนนี้ก็คือหญ้าในครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นั่นแหละครับ ในมื้อนี้อำนวยการเกษตรสิพาทุกๆคนมาเบิ่งการปลูกหญ้าใน ไปดูกันเลยครับ เชิญเลย
มาเบิ่งกิ่งพันธุ์ของหญ้าในครับ ฝั่งทางด้านซ้ายมือเปรียบเทียบกันกับแพงโกลาครับ นี่คือแพงโกลา ลักษณะคล้ายๆกันครับ แต่ว่าหญ้าในน่ะสิต้นอวบกว่า เส้นใหญ่กว่าแค่นั้นเองเนาะครับเนาะ หญ้าแพงโกลาของผมมันบ่งามแน่เด้อครับเด้อ ก็คือกิ่งพันธุ์ครับ กิ่งพันธุ์ที่ดีน่ะก็คือต้องกิ่งพันธุ์ที่มีอายุประมาณ 1 เดือนครับ มีฮากออกนำแน่จักหน่อย
ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ
ขั้นตอนแรกก็คือเตรียมแปลงครับ อำนวยการเกษตรเตรียมแปลงโดยการเนาะครับเนาะ ปลูกแบบน้ำตมครับ เปิดน้ำใส่ เพื่อที่จะปรับระดับน้ำ การปรับระดับพื้นดินให้มันส่ำกันแล้วปุ๊บนี่มันสิบ่เปลืองน้ำครับ การบริหารการจัดการน้ำจะได้ง่ายขึ้นครับ เบิ่งนะครับเด้อ ขั้นตอนมันก็มีไปเรื่อยๆครับ เมื่อเฮาปรับพื้นที่แล้วแล้ว
สภาพแปลงก็สิเป็นอย่างที่เห็นนี่เด้อครับเด้อ มีน้ำแน่พอเจาะเอแจะ หลังจากนั้นมาก็สิเอาท่อนพันธุ์ครับ มาโรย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  สะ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  ไปเรื่อยๆครับ จนทั่วแปลงเด้อครับเด้อ ความหนาความบางเนี่ยก็แล้วตั้งแต่ผู้ลางคนมักเด้อครับเด้อ บางคนก็มักถี่ เพื่อที่ว่าให้มันเกิดหวังผลเลย บางคนก็เอาห่างครับ เพื่อประหยัดกิ่งพันธุ์เนาะครับเนาะ จัดได้ตามสบาย ผู้ใดมักแนวใดจัดโลด อำนวยการเกษตรมักแนวนี้ก็ใส่มันแนวนี้เลยครับ หลังจากที่เฮาสะทรายยายางแล้วก็สิเป็นสภาพตามที่เห็นครับ ต่อจากนั้นมาหลายๆคนเพิ่นก็เอาท่อ PVC ครับ ตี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 ลง นี่ครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับเด้อ อำนวยการเกษตรขี้คร้านก้มครับ จ่งแอวไว้แต่เฮ็ดแนวอื่นครับ ก็เลยเอากิ่งไม้ยูคาครับ มาตบลงเป๊ะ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  โอ้ย ก็ได้คือกันครับ ได้คือกัน แล้วแต่เทคนิคไผมันครับ ที่เฮ็ดแบบนี้ก็เพื่อว่าให้กิ่งพันธุ์นั่นครับ ไปอยู่ในตมเนาะครับเนาะ ฮากก็สิงอกลงตมเลย ทั้งเบิดทั้งมวลในการปลูกหญ้าในของนี่ก็คือเทคนิคของอำนวยการเกษตรครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ซอยกันแชร์ออกไปเลยครับ แชร์เลย